เมื่อชายหนุ่มสุดล่ำอย่างซันนี่ ชายหนุ่มสู้ชีวิต เขาได้ออกเดินทางเข้าเมืองใหญ่ครับ เพื่อหวังจะทำงานหาเงินเลี้ยงปากท้อง ซันนี่ได้ทำงานให้กับคู่รักคู่หนึ่ง แต่แล้วซันนี่ก็แอบไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับภรรยาเจ้านาย เจ้านายของเขาค่อนข้างจะมีอายุ ซันนี่จะถูกเจ้านายจับได้หรือไม่ เรื่องราวของเขาจะตื่นเต้นขนาดไหน ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับกับหนังเรื่อง Obsession เรื่องราวทั้งหมดมันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อซันนี่ ชายหนุ่มสู้ชีวิต เขาได้ตัดสินใจขึ้นรถไปยังเมืองใหญ่ครับ การเดินทางของเขามันช่างไร้จุดหมาย ซึ่งมีเพียงแค่กระเป๋าเป้ใบเดียว และไม่มีแม้กระทั่งที่หลับนอน เขาต้องการทำงานหาเงินเลี้ยงปากท้อง แถมไม่รู้ว่าจะมีงานให้ทำหรือเปล่า ซันนี่หวังจะไปตายเอาดาบหน้าครับ พอรถจอดถึงที่หมาย เขาก็จัดการโกนหนวดโกนเคราเพื่อเตรียมพร้อมจะไปสัมภาษณ์งาน ซันนี่ไปยังอู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง เขา present ตัวเองเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นรถประเภทใด ขอแค่มีล้อเขาก็ซ่อมได้หมด แต่คำพูดของซันนี่ก็ต้องแห้ว เถ้าแก่ไม่ขอรับใครอีกแล้ว เพราะว่าทุกตำแหน่งนั้นเต็มหมด ซันนี่ออกมาจากอู่ด้วยความผิดหวัง วันนี้เขาไม่มีที่ซุกหัวนอน ขณะที่เขานอนหลับอยู่ริมถนน กลางดึกคืนนั้นเอง ก็มีโจรใจบาปเข้ามาปล้นชายแก่ โจรได้เข้ามาทำร้าย เพื่อหวังจะขโมยทรัพย์สินของชายแก่ ซันนี่จึงรีบวิ่งเข้ามาช่วย ไอ้โจรกระจอกก็เลยวิ่งหนีไปซะก่อน ซันนี่เห็นว่าชายแก่ได้รับบาดเจ็บ เมื่อรถพยาบาลกับตำรวจเดินทางมาถึง ชายแก่ก็แนะนำตัวว่าเขาชื่อจอร์จ ในระหว่างนั้นภรรยาสาวสวยของจอร์จก็มาถึงจุดเกิดเหตุ เธอมีชื่อว่าลาลิซ่า ลาลิซ่ากอดสามีด้วยความเป็นห่วง ก่อนที่เธอจะขอบคุณซันนี่ที่ได้มาช่วยเหลือสามีของเธอเอาไว้ครับ เมื่อจอร์จเริ่มดีขึ้น เขาจึงถามซันนี่ว่าเป็นใครมาจากไหน ซันนี่ก็เล่าทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขา จอร์จจึงรู้สึกสงสาร เขาก็เลยเสนองานให้กับซันนี่ จอร์จได้ว่าจ้างให้ซันนี่มาซ่อมรถ และให้เขาพักอยู่ที่ฟาร์มชั่วคราว เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของซันนี่ โดยที่จอร์จไม่รู้เลยว่าซันนี่ได้แอบส่งสายตาให้ลาลิซ่า สาวสวยที่เป็นภรรยาของเขาตลอดมื้อค่ำ ในขณะที่ซันนี่เข้าพักอยู่ในฟาร์ม เขาได้ยินจอร์จกับลาลิซ่าคุยกันด้วย ลาลิซ่าไม่ค่อยไว้ใจซันนี่ จอร์จจึงบอกกับภรรยาว่าการให้โอกาสคนนั้นเป็นสิ่งดี และอย่าลืมนะว่าซันนี่เป็นคนที่ช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ในทุกๆวัน ลาลิซ่าและซันนี่ก็จะคอยแอบจ้องมองกันอยู่ตลอดเวลา เธอหลงไหลในเวลาที่เขาขยับร่างกาย เพราะเขาดูแข็งแรงกำยำ ซึ่งแตกต่างจากสามีแก่ของเธอ และแทบจะไม่ต้องพูดถึงตรงหนอนน้อยของซันนี่ เธอเริ่มแต่งตัวสวยขึ้นเรื่อยๆ และไม่ว่าเธอจะทำอะไร สายตาของเธอก็จับจ้องไปที่เขา ซันนี่ก็ส่งสายตาเท่ๆกลับไป แม้ว่าจะไม่มีคำพูดใดๆ แต่ทั้งคู่ก็รู้ถึงความลุ่มหลง ในคืนหนึ่งซันนี่สังเกตเห็นลาลิซ่าอยู่ในชุดนอนสีขาวเขายืนมองเธอด้วยสีหน้าที่เศร้าสร้อยซึ่งลาลิซ่าก็ทำเป็นไม่สนใจจอร์จผู้เป็นสามีแก่มากแล้วเขาปล่อยให้ลาลิซ่าเหงาหงอยและต่อให้จอร์จจะรวยแค่ไหนแต่เรื่องบนเตียงจอร์จก็ไม่สามารถตอบสนองเธอได้เลยลาลิซ่ารู้สึกเก็บกดขึ้นทุกวันเธอจึงเดินเข้าไปในโรงรถและสั่งให้ซันนี่หยุดส่งสายตาให้เธอซะแต่ซันนี่ก็แสดงออกอย่างชัดเจนเขาชอบมองลาลิซ่าครับแล้วก็ไม่ได้ต่างจากที่เธอแอบมองเขาอยู่ลาลิซ่ารู้สึกอึดอัดใจหนึ่งเธอก็อยากจะตื่นเต้นเพราะหนอนน้อยของซันนี่อาจจะทำให้เธอกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแต่อีกใจหนึ่งเธอก็กลัวผัวจะจับได้และถ้าเป็นอย่างนั้นเธอก็คงจะโดนไล่ออกจากบ้านในทันที ในคืนนั้นจอร์จได้ชวนให้ซันนี่มากินข้าวมื้อเย็นลาลิซ่าก็ขอตัวไปล้างจานจอร์จขอให้ซันนี่อยู่ดื่มกับเขาต่อและวานให้ซันนี่ไปหาน้ำแข็งมาด้วยจอร์จเหมือนเอาปลาทูมาวางทิ้งไว้ให้แมวครับเมื่อซันนี่และลาลิซ่าอยู่ในครัวเขาก็เข้าไปกอดเธอจากด้านหลังและใช้น้ำแข็งลากไปตามร่างกายของเธอลาลิซ่ารู้สึกสยิวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเธอชอบ feeling นี้เอามากๆซึ่งถ้าไม่ติดว่าจอร์จตะโกนเรียกซันนี่ซะก่อนทั้งสองคนอาจจะจัดกันคืนนี้เลยก็ได้ หลังจากแยกย้ายกันไปนอนในคืนนั้นซันนี่นอนไม่ค่อยหลับเขาแทบจะอดใจไม่ไหวและเอาแต่คิดหาวิธีเพื่อจะได้แอมเธอ พอดีกับที่ตอนเช้าจอร์จมีรถเปิดประทุนสุดหรูอยู่ในโรงรถเขาตั้งใจว่าจะมอบให้ลาลิซ่าเป็นของขวัญแต่รถมันก็ยังไม่มีคาร์บูเรเตอร์ซันนี่จึงได้จังหวะที่เหมาะสมเขาออกอุบายให้จอร์จออกไปซื้อคาร์บูเรเตอร์ในเมืองมาให้เขาเพื่อจะนำมาประกอบใส่ก่อนที่มันจะขายหมดจอร์จตื่นเต้นอยากจะให้ของขวัญภรรยาเขาจึงรีบออกไปซื้ออย่างเร่งด่วน เมื่อลาลิซ่าเข้ามาในโรงรถเธอก็เข้ามาถามซันนี่ว่าจอร์จจะกลับมาเมื่อไหร่ซันนี่จึงพุ่งเข้าใส่เธอทันทีทั้งสองคนเปื้อนน้ำมันเครื่องไปตามร่างกายลาลิซ่าเลือกที่จะไม่ปฏิเสธทั้งคู่แอบจัดเต็มกันในโรงรถซึ่งกว่าจอร์จจะกลับมาถึงบ้านเธอก็ทำเนียนอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย เมื่อรถเปิดประทุนซ่อมเสร็จแล้วจอร์จก็ได้มอบรถหรูคันนี้ให้แก่เธอก่อนที่เขาจะขอเอามันไปทดลองขับเล่นสักหน่อยลาลิซ่ารู้สึกผิดพอสมควรเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เธอไม่สามารถหักห้ามใจตัวเองได้เลยและนอกใจสามีแก่แสนดีได้ลงคอซึ่งผิดกับซันนี่เขาไม่ได้รู้สึกผิดใดๆทั้งสิ้นเธอจึงพูดกับเขาว่าเรื่องระหว่างเราจบแค่นี้และมันจะไม่มีครั้งต่อไปอีกเด็ดขาดซันนี่ไม่ขอตอบอะไรเขาได้แต่ยิ้มกลุ้มกลิ่มและคิดในใจว่ายังไงลาลิซ่าก็คงไม่หยุด และก็เป็นไปอย่างที่ซันนี่คิดในคืนที่จอร์จได้ชวนให้ซันนี่มาดื่มด้วยกันสงสัยจอร์จจะดื่มมากไปหน่อยเขาก็เลยเผลอหลับไปตรงโซฟาซันนี่นำผ้ามาห่มให้กับจอร์จก่อนที่เขาจะไปเล่นจ้ำจี้กับลาลิซ่าในรอบนี้ลาลิซ่าเธอร้องเสียงดังมากครับจอร์จแทบจะตื่นขึ้นมาจากการหลับไหล ลาลิซ่าตกหลุมรักหนอนน้อยของซันนี่ซึ่งแอดก็ไม่แน่ใจว่าหนอนน้อยของซันนี่เนี่ยมันน้อยจริงๆไหมแต่เมื่อความสัมพันธ์ทางกายเลยเถิดก็ทำให้ซันนี่เริ่มตกหลุมรักลาลิซ่าเช่นกันเขาวาดฝันว่าจะได้อยู่กับเธอตลอดไปเอาละสิงานนี้สามีดีๆอย่างจอร์จก็คงจะต้องกลายเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ซะแล้วทั้งสองคนจึงเริ่มปรึกษากันเพื่อคิดแผนการจะกำจัดก้างชิ้นใหญ่ทิ้งทั้งคู่ต้องการให้จอร์จกลายเป็นศพแผนที่ว่าก็คือซันนี่จะออกอุบายให้จอร์จให้เขาเข้าไปซ่อมอะไหล่ใต้ท้องรถและเมื่อได้จังหวะก็ให้ลาลิซ่ากดคันโยกสลิงเพื่อให้รถร่วงลงมาทับเหมือนกับลูกแตงโมทุกอย่างจะดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุลาลิซ่ากลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้แต่เธอก็ตกลงที่จะลองทำตามแผนจนกระทั่งมาถึงวันปฏิบัติการขณะที่จอร์จอยู่กับซันนี่ในโรงรถก็เหมือนกับว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนลาลิซ่าแอบเดินเข้ามาหาพวกเขาและซันนี่ก็ส่งสัญญาณให้เธอทำเธอตัดสินใจกดคันโยกสลิงทุกอย่างดูเหมือนจะจบแล้วแต่ปรากฏว่าดันผิดแผนนิดหน่อยข้อมือของซันนี่ได้รับบาดเจ็บซึ่งมันอาจจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญลาลิซ่าจึงยิ่งกังวลเข้าไปใหญ่ สักพักตำรวจก็มายังจุดเกิดเหตุเธอทำทีเป็นร้องไห้เสียใจเพื่อเล่นละครตบตาตำรวจที่สามีได้จากไปอย่างกระทันหันแต่ถึงอย่างนั้นตำรวจก็ยังได้กลิ่นตุๆจากเหตุการณ์ครั้งนี้ทางตำรวจคิดว่าเป็นการฆาตกรรมและพวกเขาพยายามจะสืบต่อซันนี่เห็นท่าไม่ดีเขารู้ว่าอีกไม่นานตำรวจก็คงจะจับได้ซันนี่จึงยอมสารภาพกับตำรวจเพื่อเสียสละตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกแทนเธอเขาหลงรักลาลิซ่ามากๆและหวังว่าเธอจะรอเขาหลังจากออกมาจากคุก ผ่านไปหนึ่งปีลิซ่าได้ส่งจดหมายไปหาซันนี่ลูกชายที่น่ารักของเขารออยู่โดยมีลาลิซ่าเป็นคนคอยดูแลให้แต่ใครจะไปคิดว่าสิ่งที่ซันนี่เข้าใจนั้นเป็นเรื่องหลอกลวงเรื่องจริงก็คือลาลิซ่าได้รับมรดกต่อจากจอร์จเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกของซันนี่ครับเธอจ้างให้ลูกน้องไปถ่ายภาพเด็กผู้ชายมาเพื่อจะโกหกให้ซันนี่รู้สึกสบายใจส่วนสามีใหม่ของเธอนั่นก็คือไอ้โจรใจบาปในฉากแรกที่มันกะจะฆ่าจอร์จแต่ซันนี่ก็ดันมาช่วยเอาไว้ก่อนเรื่องราวทั้งหมดนั้นโคตรหักมุมเลยครับซันนี่ไม่รู้ตัวเลยว่าทั้งหมดนี่มันเป็นแผนของลาลิซ่าเธอตั้งใจจะฆ่าจอร์จตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพื่อจะเอามรดกของเขามาครอบครองท้ายที่สุดซันนี่ก็ยังคงต้องอยู่ในคุกอีกนานซึ่งถ้าเขารู้เรื่องนี้ในตอนหลังเขาอาจจะออกมาแก้แค้นในภาคสองก็เป็นไปได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ลาลิซ่านี่แสบกว่าที่เราคิดจริงๆนะครับเธอเนียนมาตลอดตั้งแต่ต้นยันจบเรื่องซึ่งขนาดตัวแอดเองก็ยังไม่คิดเลยว่าลาลิซ่าจะแสบได้ขนาดนี้ในส่วนของซันนี่เขาก็แค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่กะจะมาหางานทำในเมืองใหญ่แต่ก็ดันโชคร้ายที่ตัวเองดันเข้ามาอยู่ในแผนการของลาลิซ่าโดยไม่รู้ตัวและถ้าคุณชอบหนังหักมุมเรื่องนี้ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับซึ่งถ้าผมสรุปผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ